ต่อไปนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ทำการติดตั้งโปรแกรม commetchat ให้กับเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะ พาเพื่อนๆมา สร้าง shortcut icon นะครับ ให้กับระบบแชทกันนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าตามันจะอย่างนี้ สามารถใช้งานได้นะครับ เวลาเพื่อนๆคลิกไปเนี่ย ก็จะเข้าไปสู่หน้าที่เราตั้งไว้นะครับ นะครับ การติดตั้งการปรับแต่งก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่ ไฟล์เดียวก็สามารถทำได้แล้วครับ ให้เข้าไปในโฟลเดอร์ เจ เอส นะครับ ใน MyChat เพื่อนๆตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ใน เจ เอส ตัวนี้นะครับ commetchat dot javascript นะครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ให้เราไปดูบรรทัดที่ สามสิบแปด ครับ var ao นะครับ เท่ากับ หากเราต้องการ ทำเป็นกี่ shortcut เนี่ย ก็เพียงใส่ตัวเลขไปตามนั้นนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม ตรงจุดนี้เอานะครับ เพิ่มตรงจุดนี้เอา แบบนี้ครับ หากต้องการเพิ่มอีกนะครับ ก็แค่ก๊อป บรรทัดนี้นะครับ ก๊อปแล้วก็วาง ลงบรรทัดต่อไปนะครับ แบบนี้นะครับ เปลี่ยนเลขสี่เป็นเลขห้า อย่างนี้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องเป็นหกนะครับ เพราะว่า เราเริ่มจากศูนย์เห็นไหมครับ ศูนย์ถึงห้าก็เท่ากับหก ทีนี้ผมจะไม่ขอเปลี่ยนนะครับ ผมจะขอทำให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเอง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเซฟไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ โยนไฟล์นี้ขึ้นเซิร์ฟเวอร์เลยครับ ไปทับตัวเดิมไว้ ไปทับตัวเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้เนี่ย ผมได้ทำกับ เซิร์ฟเวอร์จริงเลยนะครับ ก็คือแก้ไขไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็เอาไปทับไฟล์เดิม แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตรงจุดนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หน้าแรกก็คือ Home เห็นไหมครับ มาแล้ว เข้ามาในโปรไฟล์ก็ได้ ง่ายดีนะครับผม ตรงภาษาตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ภาษาตรงนี้ก็จะอยู่ในไฟล์ commetchat dot เจ เอส นะครับ เห็นไหมครับ แล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ